สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการใช้งานหลายจอนะครับ ก่อนที่เราจะใช้หลายจอครับให้เราตรวจสอบก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์เกมแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับว่าเขาให้เราเนี่ย เปิดได้ทั้งหมดกี่จอครับบางเซิร์ฟเวอร์เขาจะจำกัดไว้ครับบางเซิร์ฟเวอร์ก็3จอ ส่วนบางเซิร์ฟเวอร์ก็เปิดแบบไม่จำกัดครับก็เท่าที่เครื่องของท่านจะรับไหวนะครับ ในที่นี้ครับอันดับแรกครับเราก็ทำการแตกไฟล์โปรแกรมบอทที่ได้ดาวน์โหลดมาให้เป็นโฟลเดอร์นะครับ ทีนี้ผมต้องการทำเปิดแบบ2จอ ผมก็แตกไว้2ที่ครับ2โฟลเดอร์แยกกันไว้ครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็เข้าเกมไปครับ เข้าเกมก่อนก็ได้ หรือท่านจะเข้าทีละ1จอก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ หรือจะเข้าทีละ2จอ3จอเลยก็ได้ครับ ทีนี้ผมได้เข้าแล้วครับ ทีนี้เราก็ไปที่ไฟล์ที่เราแตกไว้นะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่ Patcher ทีนี้เรากด Login ครับ ทีนี้ครับก็ให้เรามาดูที่ในส่วนของ PID นะในหน้าของ PID PID ก็จะขึ้นเมนูขึ้นมาครับ ให้เราเลือกครับ ทีนี้เราก็ไปดูครับว่าเราต้องการให้ บอท โปรแกรมแรกของเราเนี่ยควบคุมจอไหนครับ มันก็จะแยกมาครับในซ้ายมือมุมบนของเกมนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการจอที่1ครับ เราก็เลือกว่า 4428 ก็จะตรงกับจอที่1ที่เราต้องการ จากนั้นเราทำการตั้งค่าเรียบร้อยครับ เราก็ทำการ start bot ได้เลย ทีนี้ครับให้เราไปที่โฟลเดอร์ที่2ครับ ที่เราได้แตกไฟล์ไว้นะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ทำเหมือนกับ จอที่1ก็เปิดขึ้นมา ล็อกอินเข้าไปครับ ทีนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ในส่วน PID เราก็เลือกตรงนี้ให้เป็นจอย2ทีนี้มันก็จะโหลดข้อมูลของจอย2ขึ้นมาครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถที่จะ control แต่ละจอได้โดยที่ไม่มีปัญหาครับ เราทำการตั้งค่าให้เรียบร้อยครับ และเรากด start ได้ เพียงเท่านี้ครับ ตัวละครเราก็จะค้นหา monster แล้วเดินตีครับ ตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ครับ สำหรับคลิปการใช้งานในหลายจอก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ